สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณยังสถิตอยู่ในภพวินาศดาวเป็นประ เป็นช่วงเวลาที่อยู่เงียบๆดีกว่านะ อยู่กับตัวคุณเองอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเขาเยอะจะเดือดร้อนในภายหลัง ดาวตัวคุณที่เป็นประทำให้ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง เกรงใจคนอื่น ระวังจะถูกเอาเปรียบ อาทิตย์เจ้าเรือนพันธุสถิตที่ภพวินาศ จะมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเกี่ยวกับญาติพี่น้องต้องอยู่ห่างกัน บางคนอาจมีการโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างประเทศ บางกรณีญาติพี่น้องอาจจะนำปัญหามาให้ทำให้คุณทุกข์ใจเดือดร้อนใจ แต่ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่สมพลทำให้คุณจะปรับตัวเก่ง มีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาและผ่านไปได้ วันที่ 21 พฤษภาดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณกลับบ้านนะ ดาวทับลักษณ์เป็นเกษตรคุณก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความอดทน ความคิดการตัดสินใจของคุณจะมั่นคงขึ้น ประสบความสำเร็จได้ด้วยความรู้ความสามารถ ความมุมานะพยายามของตัวคุณเอง ในด้านการงานดาวราหูเจ้าเรือนการงานสถิตอยู่ในภพลาภะ แล้วพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคน์พฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วย แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ในภพมรณะไม่มีดาวสถิตอยู่เลย ไปมีดาวสถิตอยู่ในภพลาภะกระตุ้นให้ภพลาภะทำงาน ให้คุณกับชาวพฤษภอย่างเต็มที่ส่งผลให้คุณจะมีโชคเรื่องงาน ไม่ต้องดิ้นรนหางานทำมากนัก ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้งานให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ได้อยู่ในสังคมที่ดี สังคมเปิดโอกาสให้ ได้พบเจอเพื่อนสนิทจากการทำงาน เอาชนะอุปสรรคและความยุ่งยากต่างๆในชีวิตได้ แล้วยังเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่เสมอ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภาเองก็อยู่ในภพการงาน คุณประสบความสำเร็จแน่ๆอยู่แล้ว มีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเพียงแต่ดาวเสาร์เขาเป็นดาวที่ช้าหน่อย กว่าจะประสบความสำเร็จก็อาจจะต้องใช้เวลา คุณจะได้ทำงานโครงการระยะยาว ได้ทำงานที่มีชิ้นสำคัญหรือว่ามีบทบาทในองค์กรมากขึ้น ได้รับการยอมรับนับถือ มีคนเกรงอกเกรงใจ มีชื่อเสียงจากงานที่ทำ โดยเฉพาะธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ โดดเด่นมากๆ สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องงานนะ ก็คือช่วงตอนที่ตัวดาวตัวคุณเป็นประอยู่ในภพวินาศคุณจะถูกเอาเปรียบถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบหรือว่ามีศัตรูคอยใส่ร้ายขัดแย้งกับเพื่อนเรื่องการเงินการทองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆหรือว่าขัดแย้งกับหุ้นส่วนระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยผิดพลาดขึ้นมาจะกลายเป็นคดีความฟ้องร้องตามมาได้ ในด้านการเงิน ดาวพุธดาวการเงินสถิตในภพลาภะดาวเป็นทั้งประและนิจ คุณจะมีโชคทางด้านการเงินนะมีโชคลาภลอยทำอะไรเป็นเงินเป็นทองหาเงินเก่งนะมีโชคลาภในเรื่องการเงินเข้ามาบ่อยๆได้มรดกจากความตายความสิ้นสุดได้ทรัพย์สินเงินทองจากการร่วมหุ้นลงทุนได้เงินจากคนรักคู่ครองมีโชคลาภจากบุตรหลานบริวารมีโชคจากการเสี่ยงหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆดาวที่เป็นทั้งประและนิดไม่ได้แปลว่าคุณหาเงินไม่ได้นะหรือว่าหาได้น้อยไม่ใช่คุณหาเงินได้หาเงินได้เยอะด้วยเพียงแต่พอได้เงินมาแล้วคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายหมดไปอยู่เสมอทำให้คุณอาจจะเหลือเงินน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดี วันที่ 25 พฤษภาดาวพุธดาวการเงินทับลัค แล้วดาวตัวคุณเป็นเกษตรคือมุ่งมั่นมากๆในเรื่องการหาเงินนะอย่างอื่นไม่สนหาเงินอย่างเดียวแล้วคุณหาเงินเก่งมาก กลุ่มดาวอาทิตย์พุธ พฤหัสบดีศุกร์โดยเฉพาะพฤหัสกับศุกร์นี้เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคเลยนะกลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพฤษภมากๆแล้วทับลัคคุณด้วยเรียกว่าเดือนนี้การเงินหลั่งไหลเทมาแล้วตัวคุณจะมีไหวพริบดีมีโชคในเรื่องการเงินมีโอกาสดีทางด้านการเงินเข้ามาตัวคุณเองก็มองเห็นช่องทางในการที่จะสร้างรายได้เพิ่มคุณจะสร้างความมั่นคงได้สำเร็จด้วยตัวของคุณเองมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีหลักทรัพย์เพิ่มนี่ความสามารถตัวคุณล้วนๆนะเรียกว่าเป็นโอกาสทองเป็นนาทีทองนะตอนนี้เป็นนาทีทองที่คุณจะกอบโกยเงินทองใครมีความสามารถเท่าไหร่โกยได้โกยเลยนะบอกเลยอันนี้นาทีทองนานๆมาทีเพราะฉะนั้นเมื่อจังหวะเวลามาแล้วพฤษภขอให้คุณคว้าโอกาสให้เต็มที่ ในด้านความรักดาวอังคารดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในภพลาภะ คนที่แต่งงานแล้วคนรักคู่ครองก็เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดคู่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือในด้านการเงินในด้านอื่นๆคนรักคู่ครองก็หาเงินเก่งมีโอกาสดีในชีวิตทั้งด้านการเงินและด้านการเงิน ทั้งด้านการงานและด้านการเงินนะ คนโสดจะมีคนเข้ามารักมาชอบเยอะ มีโอกาสพบเจอในแวดวงการทำงาน อาจจะทำงานด้วยกันติดต่องานแล้วเจอกัน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จัก เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันขึ้นมาก็ได้ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่หาเงินเก่งฐานะดี มีโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภได้ของขวัญของฝากจากคนรักคู่ของเพศตรงข้าม แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังสักนิดนึงก็คืออังคารกับพุธ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้นเองนะ ที่อาจจะมีเรื่อง วิวาทะมีปากเสียงมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่บ้าง ส่วนอังคารกับราหูเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมทำให้คุณก็จะมีโอกาสดีๆ มีโชคในเรื่องของความรักเข้ามา นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า